สวัสดีท่านผู้ชมที่มาติดตามกันนะครับ วันนี้กับช่อง mhen79 ครับ ใครอยากเป็นช่องกำลังใจให้ช่องผมนะครับ สแกน QR Code นี้ได้เลยครับ สแกนกันเยอะๆนะครับ ครับ พอดีมานะครับ เพื่อน เพื่อนตี้ของเราเองครับ เอ้ย จะรับดีไหมครับเนี่ย เราอยากรับเธอ ไม่ได้อยากรับ โอ้ เพื่อนในตี้นะครับ นี่เดี๋ยวเข้าก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแอบอัดอีกแล้วนะครับ แบบเนียนๆ เนียนๆ นะครับ แบบชาวบ้านเนียนมากกริบครับ เอาดิ ผมมั่นใจว่าเขาไม่รู้แน่ ไอดีเขาโดนแฮกนะครับ เขาโดนพ่อแม่สั่งให้ลบชื่อนะครับ โอเค นะครับ อย่าไปว่าเขากากนะครับ อย่าไปว่าเขา ว่าเขาผมจะไปจัดการถึงบ้านคุณเลยนะครับ เข้ามา เขาน่าจะดูไลน์อยู่ว่าผมอะไร ผมไม่รับ มาเลย น่าจะออนไลน์ค้างอยู่ แต่กี้โทรหาผมอะไรเงี้ยครับ รอกันหน่อยครับ รอสักครู่นะครับ เบน เบนไม่ได้ เบนไม่ได้ อะ แมนทำไม่ได้ เดี๋ยวผมมาสักครู่นะครับ เขาไม่มาครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ข้อความส่งมานะครับ แป๊บ ฮัลโหล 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 ไม่รู้ เราคือช่องโนหนึ่ง ช่องที่เพิ่งฉลองไป 50 ล้านซับนี่ เอ้ย ไม่ใช่เล่นหัว <laughs> อะไร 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 ก็หลายเตือนอยู่ นิดหน่อย หา หืม เหรอ What? เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เราเพิ่มแล้วเราเพิ่มแล้ว เออระบบแต่กะขนาดจะเก๋คุยไลน์ยังล่มเลย ระบบเบอร์ยังล่ม อะไร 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 อะไรนะ <laughs> เออเออตังก็อยากอยู่นะ แต่คนดูขอมาแล้วเนี่ย ขอมาได้ไง แต่งงานเลย ฟูดเลยอะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาก่อน ไม่เอา ไม่เอาอ่ะ เออมีตังค์หรือเปล่าอะเรายังไม่มีเลย ตังค์เงินเก็บยังไม่พอเลยอ่ะ มีตังค์ไหมเราไม่มีตังค์เหมือนกันนั่นเลย ใจร้ายหรอกแต่ไม่มีตังค์อ่ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะ เออใช่ชัดๆอยู่ช่วงเนี้ยเพิ่งเอาคอบบ้าไปเติมเกลี้ยงแล้วเนี่ย ใช้ของทั้งเดือนเนี้ยไปเติมคอบบ้านี่ ไปเติมของบูย่ามาเลยโดยเฉพาะ น่เดี๋ยวแต่งบทไปนะเนี่ยแต่งบทละ นี่บทของจริง <laughs> นี่บทของจริงละ หมวกนี่10,000เสื้อผ้านี่ 3,000 กางเกง 2,000 แต่งยัง ทุกคนนะ ชอบไฟช็อตไฟช็อต ไม่มีอ่ะเราไม่มีชุดนั้นอ่ะ แม่คนดูขอมาขนาดนี้เลยนะเนี่ยแปลก คือเราไม่เอาอ่ะเราขอปฏิเสธดีกว่า เราไม่เอาอ่ะ เออ ไม่เอาอ่ะ คือคนดูขอมาเราขอไม่จัดให้นะ ถ้าคนดูที่ขอมานะครับผมไม่จัดให้นะครับเรื่องอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคนดูเราไม่ได้อัดนี่หรือวะลืมไป เว้ยเราไม่ได้อัดนี่ แป๊บนึง เราไม่ได้อัดไว้นี่หว่าเราพูดเพื่อ เอาจริงผมอัดไว้นั่นแหละครับแต่ไม่เป็นไรผมจะแบบเนียนเนียนเนียนกริ๊บ เอ้ย เฮ้ยเราเจอคนโดนหัวเจ็บหนักมาก หัวกลายเป็นโก้คัน เฮ้ยน้องเป็ดน้องสวัสดีครับน้องเป็ดน้องเป็ดครับ น้องเป็ดสวัสดีครับ เฮ้ยทำไมน้องเป็ดทำไมใส่หมวกอย่างนั้นนะครับช่วยเปิดหมวกหน่อยดีครับ ปักปักปักไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างจงออกมาเนื้อไก่ย่างมันอร่อยเหลือเกิน เนี่ยครับย่างกลายเป็นไก่ย่างบาร์บีคิวเนี่ยครับ เนี่ยว่าเหมือนไก่ย่างเลยหิวเลยเนี่ย ไก่ย่างห้าดาว ไก่ย่างห้าดาว โอ้มารุมเรารุมสักรุมเราได้ไงรุมเราได้ไง หัวหนึ่งไอ้ไก่ย่างห้าดาวไปกินอยู่นี่ปึ๊บปึ๊บ เออ ไม่ถ้าเกิดเรามีตังค์เราก็อยากแต่งอยู่นะ มัน99นะ เออ แล้วจำได้ปะ ก็ยายดิ ไม่เห็นเหรอเคยเห็นหน้าแล้วครั้งหนึ่งอะ ขนาดข้าวผัดหมูจะส่งถึงที่น่าอีก10 ชั่วโมงอะ ไม่ข้าวผัดอะส่งไม่ถึงแน่ เพราะน่าตอนนั้นน่าจะแม่งเออ น่าจะเย็นแล้วไม่อร่อยถ้าเกิดอย่างนั้นอะ ต้องเอาร้อนๆถึงจะอร่อยสุด ไม่ข้าวผัดหมูอะต้องร้อนๆถึงจะอร่อย แล้วจากนั้นต้องร้อนๆอุ้ย โอ๊ยมันแค้นมันแค้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ๊ะเฮ้ย ไก่ย่างหิวแล้วหิวหิว เนี่ยใส่ชุดไก่ย่างมาทำไมวะ หิวเลยเนี่ยพูดปุ๊บหิวปั๊บแล้วเนี่ย ก็หิวเลยอะ ใส่ชุดเหมือนไก่ย่างกินกินมุดจอไปได้ไหม <coughs> เนี่ยเราหาเขาอยู่นี่ เอาไปดิ เดี๋ยวเราไปช่วยสัก3 damage แล้วกัน เอามาขังนั้นแล้วไม่ไปสั่งอาวุธนู้นไป อะ ไม่ทันอันนี้เลย อะ เรียบร้อย ไม่เราไปซ้ำมันแต่ตอนแรกไง สีฟ้ามาแล้วฟ้ามาแล้ว ฟ้ามาแล้วหนู อะ เดี๋ยวเราทำคลิปอะไรดีอะ ไม่แต่เราจะไง อุ้ยโดนหัวเจ็บหนักมากโดนหัวเจ็บหนักมาก <coughs> เสียงเหมือนโอป้าฮัตชี่อีกแล้วเนี่ย วันก่อนนึกว่าโอป้าฮัตชี่มาอีกแล้ว สัตว์เอาที่ซัดไหว เพื่อนซัดไม่ไหวไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร <coughs> ไอ้ติดจอหมาติดจอ <coughs> เราอะซ้ำก่อน เราซ้ำแต่ตอนเริ่มต้นเลย เออยาสด มันไม่เห็นเลยนะ จุดมันไม่เขียนให้เราเปิดครูแล้ว ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เราไม่รู้จุดว่ามันยิงมาจากไหน เพื่อมันยิงจากอากาศอ่ะ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนะ ยูโดนยู ไม่เอาให้เสมอเดี๋ยวอยู่ไง แต่ปัญหาคือตอนเนี้ยถ้าเกิดมีแรงขึ้นมานี่เราจบเลยแหละ คือคราวนี้จะกลายเป็น3แรงแล้วมันจะลำบากเลย อุ้ยสึงปืนมาโคตรดีเลย ขอบคุณนายที่ใครคนเลือกนี่ขอบคุณมากเลยนะครับเนี่ย แล้วถ้าเบอร์2ถ้าเกิดเราแอบอัดจะว่าอะไรไหม ทำอ่ะถ้าเกิดเราสมมติเราแอบอัดคลิปอะสมมตินะพรุ่งนี้เราแอบอัดคลิปอะมีปัญหาไหม อ่า เห็นน้องเป็ดแล้วน้องเป็ดกำลังอกไข่อยู่นี่ น้องเป็ดเฮ้ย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 ตัวหลังตัวหลัง น้องเป็ดเอ๊ะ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 แล้วน้องเป็ดเขาบอกว่าฟักไข่แล้วหนู น้องเป็ดเขาบอกฟักไข่แล้ว กำลังฟักไข่ออกลูกออกสดๆไข่ย่างไก่ย่าง เอ๊ะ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  เห็นแล้วนึกว่า mark จุดให้ด้วยนะ ไม่เราก็อยาก ไม่จะให้พันยาจะได้เอาแฟร์ๆนะเนี่ย แฟร์ๆนะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เอาแฟร์ๆดีเนี่ยจริงอ่ะ เว้ยเราจะไปข้างหลังเราก็ตายตอนเนี้ยแต่กี้เลือดเราน้อยหน่อย แล้วแต่เนี่ยก็จบไปอีกอะ ไม่เราต้องเอาพาเคล่ามาเนี่ย นี่คือสาเหตุเรา แล้วนี่มันก็อยู่ใกล้เรามากอีกนะ คืออยู่ใกล้เกินอะ เที่ยวทิปแล้วกัน อ๋อเราจบแล้วอ่ะเพื่อน จบแล้ว ดูดิ เราซ้ำเองเราอย่าไปว่าเลย เนี่ย ไม่เรายัง skill หมากผิดนะ เดี๋ยวต้องเอาตัวอื่นมา2499อยู่ในกลุ่มนะ